คำสรรเสริญหรือคำนินทา มันบ่อาจสามารถเฮ็ดอิหยังเฮาได้ดอก ถ้าเฮาบ่นำมาคิดเด้อ ไผสิกล่าวตู่ใส่ร้าย แบบใดก็ซ่าง นะ ถ้าในคำกล่าวตู่ใส่ร้าย นินทา ลบหลู่ดูถูก น้อมเข้ามาพัฒนาตัวเองเด้อ บ่แม่นว่าสิไปแก้ บ่จำเป็นต้องไปแก้คำกล่าวตู่ใส่ร้าย นินทา เสียดสี บ่จำเป็นต้องแก้ น้อมเข้ามาเลย เข้ามาเบิ่งเจ้าของ และคำสรรเสริญและคำนินทาจึงบ่อาจสามารถทำอันตรายอิหยังกับเฮาได้ ถ้าเฮาบ่นำเข้ามาคิด นะ ที่เฮาน้อมเข้ามาปรับตัวเองต่างหากเลย คนที่นินทาคนอื่น เขาสิย่ำอยู่กับที่และถอยหลัง แต่ว่าคนที่บ่สนใจคำสรรเสริญและนินทา มีแต่สิเดินหน้าอย่างเดียว หาแต่ความเจริญก้าวหน้า และที่สำคัญคือเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น นะ สิ่งที่เป็นบุญกุศลสูงสุด มื้อใดที่เป็นบุญ มื้อใดที่เป็นกุศลสูงสุด เป็นวันที่เฮานั้น ไม่กล่าวตู่ ไม่ใส่ร้าย ไม่เบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ นั่นแหละบุญ <coughs> และคือสิ่งที่เป็นบุญสูงสุดในตัวเฮาเอง และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นพร้อม ที่เฮาบ่ไปมีจิตใจอิจฉาริษยากล่าวตู่ใส่ร้ายนินทาบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง บ่มี บัดนี้ถ้าเฮาโดนกล่าวตู่ใส่ร้ายติฉินนินทาดูถูกเหยียดหยาม น้อมเข้ามาเบิ่งเจ้าของ บ่จำเป็นต้องไปน้อมเบิ่งเขา ถ้าไปเบิ่งเขามันสิไปแก้ตัวกับเขา ไปแก้ตัว ไปอธิบาย ไปขยายความให้เขาเข้าใจตัวเอง บ่จำเป็น เข้าใจบ่ล่ะ เฮาตั้งดีอย่างเดียว คำว่าตั้งดีนี่ คือไม่ทำร้ายเบียดเบียน ทั้งคนและสัตว์ ให้เดือดร้อนเสียชีวิตทรัพย์สินนั่นเอง และคำสรรเสริญและคำนินทาจึงบ่มีค่าหยังกับเฮา ถ้าเฮาบ่นำเข้ามาคิด แล้วก็คนที่ ปรารถนาใช้ชีวิตทางโลก โดยความจริง โดย หวังความเจริญ แม้ว่าสิเป็นทั้งทางโลกและทางธรรมก็ซ่าง ตีคู่กันไป ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน ไม่คบคนพาลและไม่เป็นพาลเสียเอง เข้าใจว่าล่ะ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน ไม่คบคนพาลและไม่เป็นพาลเสียเอง และไม่ควรนำ คำนินทานั้นเข้ามาทำร้ายตัวเอง จึงบอกว่าแต่ละคนน่ะ คำนินทาบ่อาจสามารถทำลายเฮาได้เด้อ ถ้าเฮาบ่นำมาคิด นะ ตั้งตรง ตั้งใจใช้ชีวิตไปตามสัมมาทิฏฐิโลด บ่ จะไปหา อย่าน้อยใจ อย่าเสียใจ อย่าไป อธิบายขยายความให้ผู้ใดผู้หนึ่งมาเข้าใจเฮา นะ <coughs> นั่น การทำดี บัดนี้ ถ้าทำดีบ่หวังผล คำว่าทำดีบ่หวังผล เฮาสิ บ่มีความเหน็ดเหนื่อยบ่เมื่อยบ่ล้าบ่ท้อบ่ถอย คำว่าหวังผลนี่คือหวังผลให้คนอื่นมาเห็นว่าตัวเองเป็นคนดีทำดี ให้คนอื่นมายกย่องนั่นเอง แต่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนและสัตว์เฮ็ดเลย เฮาบ่สนใจ นั่นแหละ <coughs> เรียกว่า บุญกุศลสูงสุดแต่ละมื้อแต่ละมื้อทุกคนสามารถกระทำได้ในใจของเจ้าของเองคือ ในขณะใดครู่ใดวันใดนี่ที่เฮา ไม่คิดเลยกล่าวตู่ใส่ร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ไม่คิดไม่พูดและไม่ทำ เนี่ยนั่นแหละกุศลสูงสุดเป็นความฉลาด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้นั่นน่ะเป็นอย่างที่เอิ้นว่าฉลาด มันบ่ได้กลับมาย้อนทำลายตัวเองก็เอิ้นว่าฉลาดคนเอาตัวรอด ตัวรอดทั้งภายนอกและภายใน อย่างที่ว่าเฮาบ่สนใจไผแล้วแต่ไผสิว่าเนี่ยโตอย่างเฮ็ดให้เห็นอยู่แล้วนี่ ทั้ง ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเลยอย่าคบคนพาลแล้วก็จะเป็นพาลเสียเอง นี่แหละยังว่านี่ทั้งโลกและทั้งธรรมก็มาใส่ในกันแต่โดยธรรมเฮาก็หักเข้ามา เฮาหันเข้ามาขยันหยังเนี่ยขยันท่องบนสาธยายธรรมขยันเดินจงกรมขยันทำสมาธิเนี่ยยืนเดินนั่งนอนขยัน เพียรภาวนาโยนิโสมนสิการในหัวข้อธรรมต่างๆนานาสารพัด ที่พระพุทธเจ้าแสดงมาแล้ว ก็น้อมเข้ามา ตามความเป็นจริงในชีวิตจริงและประสบการณ์จริงของเจ้าของ น้อมใส่มาตัวเองล้วนๆเด้ของพวกนี้บ่ไปน้อมใส่ผู้อื่นดอกเบิ่งในตัวเองนี่แหละ <coughs> เพิ่นว่าแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์หันเข้ามาเลยแม่นความเพิ่นน้อ ทุกข์เพราะความเจ็บปวดเจ็บไข้ไม่สบาย ทุกข์เพราะ ความหิวความร้อนความหนาว ทุกข์เพราะ สิ่งที่ยังไม่มีทุกข์เพราะสิ่งที่ยังมีอยู่เนี่ย ทุกข์กับสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ทุกข์กับสิ่งที่บ่ทันได้มี โอ้มันแม่นความเพิ่นเนาะก็หันเข้ามาตัว หันเข้ามาสาเหตุแห่งทุกข์คือหยังความอยากนั่น ความอยากนั่นเองหันเข้ามาเบิ่งคนเฮาหาไปถึงมื้อใดน้อ หาไปถึงมื้อใด หาไปแค่มื้อตาย กินไปแค่มื้อตาย ป่วยเจ็บไข้รักษากันกับรักษาไปแค่ตายนี่ไหม เฮาก็ไม่เห็นเดิน สาเหตุมันเป็นแบบนี้แล้วเฮาก็หัน มาเบิ่งชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าของบัดนี้ ปัจจัยสี่เป็นเครื่องพึ่งพาอาศัย ของโลกของสัตว์ อาหาร กูก็พอมีอยู่มีกินอยู่ ที่อยู่อาศัยตลอดทั้งที่ทำกินก็พอมีได้อยู่ เครื่องนุ่งห่มก็บ่อึดบ่อยาก ยารักษาโรคถ้ามันเจ็บไข้ได้ป่วยก็แค่ยาแก้ปวด มันบ่รักษาโรคอิหยังใดดอกแค่บรรเทาบ่ให้มันปวดซื่อๆบัดนี้เฮาก็หันเข้ามาความทะเยอทะยานอยาก ที่เฮาเอาไปเทียบกับผู้อื่นที่มันทุกข์เพราะว่าเฮาไปเทียบผู้อื่นเด้ ทุกข์หลายบ่มีไผสิซ้ำข่อยจมเด้โอ้ยลูกข่อยก็โอ้ยสมัยนั้นอวดอ้างเข้าใจว่าล่ะอวดอ้างลูกเลวก็อวดอ้างอวดอ้างลูกดีก็อวดอ้างเด้ แต่ว่าทุกข์ก็ไผสิทุกข์ส่ำข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ไปเด้ ทุกข์ท่อกันนั่นแหละ มันเกิดมาท่อกัน <coughs> แต่ว่าผู้ใดสิเห็นสาเหตุแห่งมัน สาเหตุแห่งความที่เฮ็ดให้เฮาเกิดทุกข์ซะมากกว่า นะ แต่หันเข้ามาเบิ่งชีวิตความเป็นจริง คนเฮากินเพียงอิ่ม กินไปหากินไปแค่ตาย ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มตลอด ปัจจัยสี่นี่ เป็นเครื่องดำเนินชีวิตไปแค่ตายนี่ หันเข้ามาเบิ่งความคิดเจ้าของตัวมัน มันก็ค่อยเห็นเข้า เห็นเข้า เห็นสาเหตุแห่งทุกข์แล้วนะ เห็นสาเหตุแห่งความเกิดแล้วเนี่ย <coughs> นั่นแหละ จั่งว่าถ้าฟังธรรมพุทธเจ้าแล้ว คนที่ได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ย่อมมีทางออกเสมอ บ่ตีบตันนะ แม้นสิอยู่ในที่มืดตกอับเพียงใดก็ซ่าง ยังมีแสงสว่างเป็นทางเดินให้เฮาสามารถออกรอดหลุดพ้นจากสิ่งที่บีบคั้นนั่นเอง เพียงแต่หันเข้ามาหาธรรมเท่านั้นเอง เปลี่ยนความคิดใหม่หนึ่งได้ บ่ได้ยากเด้ ถ้าเฮามีการได้ยินได้ฟังธรรมอยู่แล้ว แค่เปลี่ยนความคิดใหม่ คิดเข้ามาหาธรรมะ คิดเข้ามาหาคำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คิดเข้ามาหา คิดมาหาความตายบัดนี้ คนเฮากับผู้ใดก็ตายเบิดเนี่ย รวยก็ตาย บ่รวยก็ตาย ป่วยก็ตาย บ่ป่วยก็ตาย เนี่ย หาอยู่หากินก็แค่ซ้ำตายหนึ่งนะ ไผก็ดีนะ เฮาสิทะเยอทะยานหยังกับสิ่งที่มันแฝงเข้ามาเฮ็ดให้คนฆ่ากันมากที่สุด ลาภ ยศ สรรเสริญ เนี่ย มันไปจั่งซี้เด้ ลาภ ยศ สรรเสริญ อำนาจ นี่แหม นี่มันเป็นของเกินเราเด้ นั่นน่ะ นั่นแหละ เพราะว่าอำนาจ <coughs> ถ้าเฮาหันเข้ามาเลย ถ้าเฮาบ่ไปเบียดเบียนไผ ไผก็สิเบียดเบียนเฮา เฮาบ่ไปหาลักของไผ เฮาสิเอาความกระวนกระวายรุ่มร้อนมาจากไสเนี่ย บ่ฆ่า บ่ลัก บ่ทำตามอำเภอใจที่พอใจ กาม บ่ไปประพฤติผิดกับไผ บ่ไปขี้ตั๋ว โกหกให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ความกังวลเร่าร้อนมาจากไส บ่กินเหล้าเมายา บ่มอมเมาผู้อื่นพร้อม จั่งซี้ สติปัญญาก็เกิดขึ้นตั๊ว ก็เลยเป็นคนที่มีสติอันตั๊ว นั่นแหละ จั่งว่าคนที่มีธรรมะอยู่ในหัวใจ เวลาตกทุกข์ได้ยาก อับจนข้นแค้นที่สุด บีบรั้นฟันแทงที่สุด เพียงแต่หันเข้ามาหาธรรมพับ มีทางออกแน่นอน มีทางออก จึงว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงมีคุณค่ามหาศาล มีคุณค่ามากๆ บ่มีอิหยังสิมีค่าเท่าธรรม โลกนี้บ่ได้มีค่าเท่าธรรมดอก มันก็ไปลงความจริงต้องเกิดมาตายคือเก่าอยู่แหม เอ้า ผู้ใดสิไปฝืนธรรมชาตินั้นมันได้ เพียงแต่ว่าเฮาหันเข้ามายอมรับความเกิดเป็นตีคู่กันไปกับความตาย ความเกิดกับความตายย่อมมีอยู่ในเฮา เนี่ย เกิดเมื่อไหร่ความตายก็ติดตามดังเงา เกิดเมื่อไหร่ความทุกข์ก็ติดตามดังเงาไหม นั่นแหละ เฮาสิไปหวังหยัง เฮาสิไปปรารถนาหยังไปในภายภาคหน้า ฉะนั้นทุกคนเวลาทำทาน ถ้าเห็นสาเหตุแห่งทุกข์แล้วคือความอยากเด้อ บ่แม่นอยากแค่นี้ บ่แม่นอยากแค่ได้ดีมีเป็นและร่ำรวยในปัจจุบันชาตินี้แค่นั้นเด้ คนเฮาความอยากนี่ อยากได้ดีมีเป็นร่ำรวยไปฮอดชาติหน้า ตายก็อยากไปสวรรค์ เกิดมาใหม่ก็อยากมาเกิดร่ำรวยมีมหาอำนาจ นี่มันธรรมดาบ่ จงเห็นความลึกเข้าไปในความคิดของเจ้าของที่เฮาเข้าไปยึดติด ความยึดติด เป็นจั่งซั้น ให้เห็นเข้ามาในความคิด ในความคิดที่อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ได้ดีมีเป็นขึ้นชื่อว่า เกิดเป็นหยังก็ซ่าง ทุกข์คือเก่า แต่เฮานี่มาอยู่ในภพภูมิที่เหมาะสมแล้ว มนุษย์สามารถสร้างได้ทุกอย่าง โลกนี้ ในโลกมนุษย์อันนี้ เป็นเอกนาโถ เป็นโลกที่หาได้ทุกอย่าง มีโลกเดียวหนึ่งเดียว ต้องได้จากมนุษย์ไปซะก่อน แม้นสิไปเป็นเทวดาก็ต้องบำเพ็ญความดีอยู่ตอนนี้ซะก่อน จั่งไปเป็นได้ แต่ว่าเทวดาก็ทุกข์ก็เพราะเทวดาอีกเด้ เทวดาก็มีปมด้อยอยู่อันหนึ่งเด้บัดนี้ เป็นทุกข์คือกันเด้ บ่สามารถสร้างความสมดุลในการบรรลุธรรมได้เลยที่เดียว คือมนุษย์ ต้องอาศัยมนุษย์คือเก่าเด้ นั่นแหละ ก่อนสิไปเป็นพวกนั้นก็ต้องอาศัยมนุษย์นั่นแหละ บ่ต้องไปกล่าวถึงพวกสัตว์นรกเปรตเดรัจฉานดอก เป็นง่ายๆ คิดเรื่องลูกเรื่องเต้า หรือสูนให้ลูกให้เต้า มันบ่เฮ็ดไปถืกใจกู แค่นี้มันก็ลงบ่แฮงแล้ว นั่นแหละภพ ในขณะที่มีอารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจว่าเขาเฮ็ดบ่ถืกใจกูนี่ บาดมันถืกใจกูก็ลง บาดมันบ่ถืกใจกูก็ลง นี่มันบ่เป็นธรรมดาเด้ ถืกใจดี เอาไปหาเว้าอวดอ้างคนว่าลูกกูสอบได้ที่หนึ่ง กูเก่งสอบได้สอบนี่ มันขยันจั่งซั้นจั่งซี้ พี้ ความรู้สึกมันหึบหึบอยู่ในใจ นั่นแหละ อบายภพคือเก่า นี่แหมว่าธรรมดาเด้ ฉะนั้นต้องหันเข้ามาเบิ่ง <coughs> นะ พยายามฟังดูๆ เอา ฟังธรรมะอันสำนักใดก็ซ่าง ครูบาอาจารย์ใดก็ตามที่เพิ่นสอนอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท อนัตตลักขณสูตร อทิตตปริยายสูตร และคำสอนทั้งหลายที่น้อมไปเพื่อนิพพาน น้อมไปเพื่อความดับทุกข์ น้อมไปเพื่อความไม่เกิด นั่นแหละ ดีเบิดถูกเบิดนั่นแหละ แต่หม่องใดที่สอนให้อธิษฐานเอาเด้อ เอานั่นจั่งซั้นซี้ แล้วเฮาสิเกิดมารวย เฮาสิเกิดมาเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจบริวารมาก หยุด หันเข้ามาโลด หันเข้ามาหาสถานธรรมที่สอนอริยสัจสี่ หนทางดับทุกข์ สอนเรื่องให้ไปนิพพานอย่างเดียวนี่ ให้เห็นที่สุดว่ามันนิพพานอย่างเดียวจึงสิพ้นทุกข์ได้นี่ นี่เบิ่งสำนักใดก็ได้ ได้เบิด ว่าจุดประกายนั้นจะออกมาจากพระศาสดาเดียวกัน นอกนั้นเป็นการเคลือบแฝงเด้อ ที่สอนอธิษฐานเอาจังซั่น อธิษฐานจังซี่ มีพิธีแบบนั้น มีพิธีแบบนั้น หยุด พระพุทธเจ้าบ่เคยมีพิธีบวงสรวงซะก่อนจังภาวนาดอก เฮ็ดไปเลย บ่มี บ่ได้หาหัวหมู หัวไก่ ตีนไก่ ตีนเป็ด บ่หาเหล้า หายา หาผ้า หาดอกไม้แดง ดอกไม้ขาวดอก เอาเลย เนี่ย หันเข้ามานี่โลด อาจารย์ <coughs> อันนั้นยังไปหวังพึ่งให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้เจ้าของรวย เฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ได้ บ่มี มีแต่ตัวเองเท่านั้นแหละ แล้วหันเข้ามาเอาเฉพาะตัวโลด อย่าไปสนใจ มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผได้ และคำเว้าอันอื่นๆ ของแต่ละคนนั่นน่ะ มันบ่เฮ็ดอิหยังเฮาได้ดอก ถ้าเฮามานำเข้ามาคิด ที่มันเฮ็ดได้เพราะว่าเฮานำเข้ามาคิด คิดแล้วก็ โอ้ย แต่ว่ากูไปเฮ็ดหยังมึงเดือดร้อนน้อ เขาว่าเด้ ต้องไปอธิบายเด้ว่านี่จั่งซั้นจั่งซี้ อยากให้เขาเข้าใจ นั่นแหละ จั่งซั้น ว่าให้ถิ่มเลย ให้ถิ่มไปเลย บ่ต้องไปสนใจ เอาธรรมไหมเป็นที่พึ่ง เอาความจริงของชีวิตเฮานี่ แล้วก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่เทียบ เดินตามคำสอนของเพิ่น เมื่อเทียบผิดเทียบถูกได้ ถูกต้องดีแล้ว เอานี่ล่ะกูนี่ พึ่งตนพึ่งธรรม ถ้าบ่มีตน ถ้าบ่มีธรรมก็บ่มีล่ะ ตราบใดที่เฮายังไปหายื่นมือขอความช่วยเหลือจากบุคคลผู้อื่น อย่าหวังว่าเฮาสิพ้นไปจากทุกข์ได้ แต่เทวดามาเสกหยังให้ เสกนางธรณี มานางตานีหมู่นั่นแหละ สิมาเสกหยังให้ เสกให้ไปนิพพานติ มันบ่ไปได้ดอก สิไปถ่าให้ผู้อื่นบ่ นั่นแหละ พึ่งตนพึ่งธรรมอย่างเดียว ที่พึ่งอันสุดท้ายของเฮาคือลมหายใจเด้ ฝึกหัดเอาลมหายใจไว้ คนเฮาเวลาสิตายนี่ ลูกเต้าเหล่าหลาน แม่นสิเป็นนายร้อยนายพลนายพันก็ซ่าง นั่งหุ้มสบลึบอยู่นี่ ซอยหยังเฮาบ่ได้ เป็นที่พึ่งบ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ หันเข้ามาเบิ่งฮูดังเจ้าของ อยู่กับลมหายใจเข้าออกโลด เขาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาเจ็บปวดร้อนหนาววูบวูบวาบวาบแบบใด อย่างนั้นก็เป็นจั่งใด เจ้าเจ็บหม่องใด เจ้าหนาวหม่องใด เจ้าร้อนหม่องใด เจ้าปวดหม่องใด เท่านั้นแหละ ความลึกในตอนที่จิต ความคิดของเฮาวุ่นอยู่นั่นแหม เขาบ่เห็นนำเฮาเด้ คนที่สิตายนั่นน่ะ ความคิดยังสิพึ่งผู้นั้นสิพึ่งผู้นี้ หรือสิไปนั่นเป็นนี่อยู่นี่นะ เนี่ย เขาบ่เห็นนำ ขึ้นชื่อว่าเกิด ขึ้นชื่อว่าทุกข์ เกิดเป็นหยังก็ทุกข์เบิด พรหมทั้งหลายก็เอิ้นว่าสัตว์ผู้ยึดติด รู้จักว่าสัตว์นี่ยังยึดติด ยังมีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจ ยึดติดในความพอใจ ในรูปมั่ง ในรสมั่ง ในกลิ่นมั่ง ในเสียงมั่ง พรหมกับสัตว์เด้อ บ่ต่างจากเฮาดอก อย่าไปสะออน ผู้ใดว่าถือพระพรหมจั่งซั้น พระพรหมจั่งซี้ พระพรหมสิเสกนั่นเสกนี่ให้ ผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่มันเดี๋ยวนี้พระพรหม แม่นบ่ล่ะ สิได้โตจริงมันอยู่ไสพระพรหม พระพรหมสร้างโลก มันเกิดขึ้นมาเอาเองลอยๆ เป็นไปได้อยู่บ่ เป็นไปบ่ได้ ทุกอย่างย่อมมีเหตุมีปัจจัย นั่นแหละ ทุกคนใช้เหตุผล ศาสนาของพระพุทธเจ้าเฮานั่น เป็นศาสนาแห่งเหตุผล บ่แม่นศาสนาขอ บ่แม่น บ่อาจสามารถพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้จนเท่าเดี๋ยวนี้แหละ แต่ว่าพระพรหมสร้างโลก ตอนนั้นมันไปอยู่ไสซั่น เนาะ พ่อกับแม่มันชื่อว่าจั่งใดพระพรหม จั่งซั้นตั๊ว นั่นแหละคือความ เฮาต้องพิสูจน์ด้วยตัวเฮาเองทุกอย่างนั่นแหละ ลึกเข้าไปดูไสพ่อกับแม่มันอยู่ไส มันเกิดมาจากไส มันจึงมาสร้างโลกนะ มันเกิดขึ้นลอยๆ บ่ได้ นี่ แต่คนเข้าใจเหตุและปัจจัยทั้งหลายย่อมอาศัยพึ่งพาแห่งสัตว์ทั้งหลายให้เกิด ก็อาศัยตัณหา เหตุและปัจจัยทั้งหลายให้สัตว์บ่เกิด ก็อาศัยรู้เท่าทันตัณหา นั่นแหละ จั่งว่าถ้าผู้ใดฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วจะเข้าใจ อย่าไปพึ่งไผเถอะ เพราะสุดท้ายลมหายใจเฮาเป็นของเฮาเอง บ่ได้เอาลมหายใจผู้อื่นมาใส่ดอก เอาลมหายใจเจ้าของ เบิ่งความรู้สึกเจ้าของ ที่มันดิ้นรนกวัดแกว่งไปพุ้นไปพี้ มันอยากได้หยัง มันอยากเป็นหยัง เบิ่งคักๆ ได้หยังมาก็ทุกข์ เป็นหยังไปก็ทุกข์ เนี่ย เป็นจั่งซั้น ต้องรู้เข้ามาสู่ลมหายใจ คนฝึกเอาไว้ ฝึกอยู่กับลมใจให้มากๆ ดูเข้าดูเข้าก็เกิดความเคยชิน มันก็ความเคยชินแล้ว มันก็บ่คิดไปถึงผู้อื่นตั๊ว เห็นว่าลูกเต้าเหล่าหลานทราบลาบ ลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ตาม บ่มีผู้ใดไปซอยไผได้เด้ตัวนั้น ลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีเลี้ยง นอนอยู่เตียงทองคำฝังเพชรก็ซ่าง มันอันนั้นบ่ได้ซอยเด้ เนี่ย ลมหายใจเจ้าของแวบ แวบ แวบอยู่นี่แหม หันเข้ามาสู่ลมเลย จิตมันบ่เข้าไปติด ความคิดความจำมันบ่เข้าไปจดไปจำบุคคลสัตว์สิ่งของสัตว์ ทรัพย์สมบัติอย่างต่างๆ มันรู้อยู่ในกับลมนี่ เอาเถอะหน้า ผู้ใดตายในลมได้บ่ต้องมาเกิดอีก เท่านี้แหละ บ่ได้มีอิหยังอีกเด้ บ่ได้ยากเลย พุทธเจ้าเอาแค่ลมหนึ่งเด้ มันมีอยู่บ่ อานนท์ เธอจงประกอบพิธีบวงสรวง เธอจงตั้งหัวหมูหัวไก่ มีอยู่บ่ จงหาเหล้ามา เหล้า 40 มีอยู่บ่ บ่มี หาดอกไม้มาเยอะๆ มาทำธง เนี่ย มีอยู่บ่ บ่มี เนี่ย เอาของจริงมันเว้ากันโลดหน้าไผก็ดี อันนี้ยังมาเป็นหยังพะวงพะวัง เอาไปเอามา จัดเครื่องบวงสรวงผิดเถียงกันด่ากันสะซ่ายายอย่างอยู่ ปานนั้นว่าภาวนาซั่น ภาวนาหาแม่งบ่ ภาวนาไปเกิดตรงนั้น นั่นเป็นแค่พิธีอิหยังก็บ่รู้ของพราหมณ์เด้อ เป็นของคนที่มีกิเลสตัณหาอยู่ ยังไปอาศัยผู้อื่นอยู่ ยังสิให้ผู้อื่นพาเจ้าของไปนิพพาน มันเป็นไปบ่ได้ นิพพานนี่มันดับอยู่นี่ บ่ต้องไป ใจบ่ล่ะ ดับอยู่ในลมหายใจเฮานี่แหละ ท่านบ่ไปสนดอก อันแนวมันนั่น <coughs> เอา พอ